โอเค สวัสดีครับ วันนี้กลับมาพบกันอีกแล้ว ผมก็มีของมาป้ายยาเพื่อนๆอีกแล้วนะครับ อย่างที่เห็นในรูปปกก็เกี่ยวกับเจ้า PCX นะครับ เป็นแฮนด์บาร์นะครับ แต่ทีเนี้ยของผมซื้อมา มันเป็น มันไม่ใช่แบบนี้ ถ้าผมจะแนะนำให้เพื่อนๆซื้อ อยากให้ซื้อแบบนี้นะครับ ตามรูป มันมีหลายสีนะ มันมีสี่ห้าสีอะนะครับ อันนี้มันยึดง่ายนะครับ ต่อติดตั้งง่ายนะครับ แต่ของผมอะ ง่ายๆผมไม่ชอบไง ผมชอบแบบว่า full option นะครับ ให้มันเรื่องมากเข้าไว้นะครับ ผมก็จะเป็นยึดกระจกอีกสองตัวนะครับ แล้วค่อยเป็นบาร์ยืดนะครับ แบบปรับ ปรับสั้นยาวได้นะครับ แบบนี้นะครับ แต่จริงๆอันเนี้ยมันเหมาะสำหรับพวกเวฟนะครับ เวฟทุกตระกูลเลยนะครับ ทุก ซี ซี เลยใส่ได้หมดนะครับ นี่ ในกล่องก็จะเป็นแบบนี้นะครับ เป็นเขาจะแถมน็อตแล้วก็อุปกรณ์ติดตั้งมาให้นะครับ นี่ คือตัวเนี้ยมันไม่เหมาะสำหรับคนที่ติดตั้งอะไรไม่ค่อยเก่งนะครับ หรือว่าไม่มีทักษะไม่ดัดแปลงอะไรอย่างเงี้ยนะครับ คือผมจะเอามาดัดแปลงให้มันเรื่องมากเข้านะครับ ผมคือเผื่อว่าเราถอดบาร์แล้วก็จะมีไอ้รูยึดกระจกนั่นนะครับ นี่มันยืดได้หดได้แล้วก็มี เกลียวล็อกสองอันนะครับ นี่มันจะยืดสั้นยาวได้อย่างนี้นะครับ อิสระนะ แต่ว่าพอดันแล้วซ้ายมันไป เพราะว่ามันเป็นสุญญากาศด้านในนะครับ มันยืดได้ทั้งสองด้านนะครับ ส่วนตัวนี้ก็เป็นบาร์เดี่ยวนะครับสำหรับติดกล้อง GoPro ก็ได้ยึดกับหูกระจกนะครับ อันเดียว อันนึงก็ประมาณ เก้าสิบ บาท หนึ่งร้อย บาทนะครับ ตัวนี้มันติดมีมีน็อตสองขนาดนะครับ เอาไว้ยึดกับกระจกอย่างนี้นะครับ แล้วก็ติดตั้ง ผมจะเอาตัวเนี้ยติดกระจกไปนะครับ แล้วก็เอาไอ้บาร์เนี่ยนะครับ ยึดกับไอ้ตัวนั้นอีกทีหนึ่งนะครับ แล้วเดี๋ยวมาดูว่าทรงมันจะเป็นยังไงนะครับ ถ้าผมจะแนะนำให้เพื่อนๆซื้อซื้อที่มันยึดแฮนด์เลยนะครับ ตรงรุ่นของมันเลยนะครับ อันที่ผมซื้อมาติดเนี่ยมันไม่ตรงรุ่นนะครับ มันต้องยึดกับกระจกนะครับ เดี๋ยวแปะลิงก์ไว้ให้ สามอย่างนะครับ ก็คือบาร์ตรงรุ่นของ PCX นะครับ คือรถที่เป็นเป็นแฮนด์แบบ Zoomer X อะไรเงี้ย PCX หรือว่ารถรถที่เป็นแฮนด์แฮนด์ที่เป็นเงาเงาอ่ะนะครับ ที่มันไม่มีพลาสติกครอบแบบแบบ เอ็น แม็กซ์ หรือแบบรุ่น Forza อะไรแบบเนี้ย สามารถยึดบาร์ได้หมดนะครับ บาร์ที่ผมจะแปะลิงก์ไว้ให้นะครับ ก็จะแปะสามอย่างนะครับ อ่า มีบาร์บาร์ตรงรุ่นนะครับ แล้วก็มีบาร์สั้นยึดหูกระจกนะครับ แล้วก็มีบาร์ยาวปรับระดับได้ เดี๋ยวจะแปะไว้ให้ข้างใต้ ใครอยากได้ก็ไปจิ้มซื้อกันได้ เพราะว่า Lazada เจ็ดเดือนเจ็ดนี้เขาลดราคาด้วยนะครับ นี่ สำหรับคนที่มีกล้อง GoPro เนี่ยมันยึดอันนี้อันเดียวก็ได้นะครับ แต่ผมจะยึดสองอัน แล้วก็เอาบาร์ปรับระดับอะ ไปติดนะครับ แล้วก็ติดแล้วก็ประมาณนี้ คือตอนที่ผมติดตั้งอะนะ ผมกดอัดกล้องแล้วกล้องมันไม่อัดนะครับ ก็ไม่รู้แล้วก็ติดตั้งจนเสร็จแล้วนะครับ มาดูกล้องอีกทีมันยังไม่ได้อัดนะครับ เดี๋ยวก็ต้องย้ายไอ้ตัวตัวจับโทรศัพท์ขึ้นมาตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้อาจจะเป็นแก้วน้ำนะครับ ที่ใส่แก้วน้ำ จากที่ว่ารถซิ่งทรงซิ่งกลายเป็นทัวริงได้ไงก็ไม่รู้นะครับ ก็เนี่ยแต่ว่า คือตัวเนี้ยมันปรับได้หลายหลายแบบนะครับ เดี๋ยวผมจะต้องสั่งตัวยึดแก้วน้ำมาไว้ตรงนี้อีกนะครับ แล้วก็ถามว่ามันบังเรือนไมล์ไหมก็ไม่บังนะครับ เวลาขับขี่ก็ไม่บัง แล้วก็จะย้ายตัวจับโทรศัพท์ขึ้นมานี่ แล้วก็ตัวแขวนของขึ้นมาตรงนี้นะครับ มันก็จะเป็นประมาณสามอัน เอาให้เต็ม เต็มเลย เอาให้เป็นทรงทัวริงเดี๋ยวข้างหลังติดกล่องด้วยนะครับ เผื่อจะไปทัวริงนะครับ นี่ไม่ชนนะติดได้นะ อันนี้เป็นยึดกับกระจกนะครับ ก็จะเป็นทรงประมาณนี้นะครับ นี่ แบบนี้ คือถ้าผมแนะนำเพื่อนๆ ผมจะแนะนำให้เป็นเอาบาร์ตรงรุ่นนะครับ ที่มันมีห้าสีนะ ตัวนี้ก็มีห้าสีนะ แต่ผมเอาสีดำมานะครับ เดี๋ยวจะลอง นี่นั่งให้ดู มุมมองจากลูกตาผมมองลงไปก็ไม่บังนะครับ ประมาณนี้นะครับ มันก็จะมันดูแบบแปลกตาดีอะนะ แล้วก็เป็นบาร์เสริมอเนกประสงค์ติดนั่นนู่นนี่ได้นะครับ เอาไว้ห้อยอะไรก็ได้เต็มไปหมดนะครับ ติดตั้งไม่ยากครับ ของ Motowolf เป็นของแท้แล้วก็ติดตั้งไม่ยากอยู่แล้วนะครับ ทีเนี้ยไอ้ตรงเนี้ยนะครับ มันก็จะพลิกด้านได้ใช่ไหมกลับขึ้นกลับลงให้มันสูงให้มันต่ำได้นะครับ เดี๋ยวผมจะลองทำให้มันสูงดูว่าดูว่ามันจะบังเรือนไมล์ไหมนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูกันนะครับ คือมันมันพลิกแพลงได้หลายอย่าง กลับจากอยู่ข้างหลังเอาไปอยู่ข้างหน้าก็ได้นะครับ นี่พอเอาสูงแล้วมันก็จะแปลกๆหน่อยนะครับ ถ้าจะติดตั้งสูงเนี่ยแนะนำว่าต้องเปลี่ยนชิวเป็นชิวทัวริงอ่ะนะครับ แล้วก็เป็นทรงสูง แต่ว่าทรงสูงแบบเนี้ยฟอร์ซ่าน่าจะเหมาะนะครับ ติดกล้องพวกกล้อง GoPro กล้องสามหกศูนย์อะไรพวกเนี้ยนะครับ แล้วก็ยึดพวก จี พี เอส ที่จับโทรศัพท์แนวนอนอะไรพวกเนี้ยนะครับ ยึดให้ได้ ยึดได้หลายอย่างนะครับ เต็มไปหมดนะครับ มันปรับได้อีกนะ มันปรับไปข้างหน้าได้อีกนะ เดี๋ยวผมลองดัดแปลงติดตั้ง เอากลับไปอันเนี้ยไปข้างหน้า ไอ้บาร์มันก็จะยื่นไปข้างหน้าอีกนะครับ ยื่นไปข้างหน้าก็พลิกลงให้มันต่ำก็ได้อีก พลิกขึ้นให้สูงก็ได้อีกนะครับ อ่า นี่พอยื่นมาข้างหน้าแล้วเห็นไหม ก็จะเป็นทรงประมาณนี้ มันก็จะดูเกะกะหน่อย ถ้าเขาถ้าคนไม่ใช่สายทัวริงก็ก็อาจจะมองว่าเกะกะนะครับ แต่สายทัวริงใส่ชิวใหญ่ๆบังลมเขาก็จะชอบ เพราะว่ามันติดอะไรได้เยอะ มันห้อยได้เยอะ ทรงก็จะประมาณนี้ แต่ผมก็ว่ามันแปลกๆนะอันเนี้ย ถ้าผมติดก็คือจะพลิกด้านลงให้มันเตี้ยนะครับ เดี๋ยวลองมาดูเวลาพลิกด้านเตี้ยกันนะครับ ว่ามันจะเป็นยังไง แต่ว่าถ้าด้านเตี้ยมันจะบังเรือนไมล์นะ มันจะบังเรือนไมล์เวลาเราขับแล้วมองอ่ะมันบังเรือนไมล์แต่ว่าถ้าเอาโทรศัพท์มาติดอ่ะคือเห็นชัดเลยเวลาดู จี พี เอส นี่ถ้าอยู่ด้านเตี้ยนะครับพลิกกลับด้านมาก็จะเป็นแบบนี้นะครับ นี่ แต่ว่าเนี่ยมันจะบังบังเลขไมล์บังบังเรือนไมล์หน่อยนะครับ ก็ถ้าใครจะติดผมแนะนำตรงรุ่นดีกว่าเดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้ให้นะครับยังไงก็ฝากกดติดตามด้วยผมจะได้มีกำลังใจในการซื้อของมาลองให้เพื่อนๆดูวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ